สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติวรชาติสดศรีนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับอีกหนึ่งสินค้าอุปกรณ์ IT Gadget ที่น่าสนใจมากๆนะครับ คลิปนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ และสิ่งที่อยู่ในมือของผมนั้นก็เป็นนี่เลยครับแท็บเล็ตราคาประหยัดมาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Redmi หรือ Xiaomi นั่นเองครับ ในราคาเพียงประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครได้รับส่วนลดคูปอง voucher จากแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และตัวนี้ก็คือ Redmi Pad SE ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกกัน ผมได้ทำการได้มาทดลองใช้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาดูกันว่าเจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เหมาะกับใคร ใช้งานได้ดีขนาดไหน แล้วถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อไปใช้คุ้มค่าหรือไม่ วันนี้มาคุยกันแบบคนใช้งานจริงกันดีกว่าครับ ในกล่องของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมกล่องเขามีขนาดนี้เลย ส่งมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เจ้าที่ผมสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ซึ่งเป็นประกันศูนย์ไทยนะครับ เพราะเมื่อแกะซีลด้านล่างขึ้นมา ยกฝาขึ้นมาเลยนะครับ แน่หล่นบึ๊บลงมา ก็จะขึ้นมาเป็นตัวเครื่องหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่ตัวฟิล์มนะครับ ตัวแผ่นผ้ากันกระแทกมาอย่างดี ในนี้เขียนไว้ว่า Redmi Pad SE พร้อมโลโก้สีส้มของ Mi นั่นเองครับ เปิดซองออกมาเลยดีกว่าจ้า นี่เวลายกต้องระวังนะ เพราะนั้นเวลาใครเปิดกล่องออกมาเนี่ยแนะนำให้เปิดในกล่องในแนวนอน ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันจะหล่นนะครับ แกะเข้ามาวับอันนี้ไม่ได้แปะฟิล์มเลยนะเมมเอี่ยมเลย ตัวเครื่องเนี่ยจะพบว่าเขาจะออกมา นี่ไซส์นี้เลยดูนะนี่คือไซส์ 11 นิ้ว มาดูในส่วนของอุปกรณ์ accessory ที่เขาแถมมาให้มาอยู่ในกล่องนะ อันที่ 1 เลยนะ นี่เป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ ข้างล่างจะมีเข็มจิ้มซิมนะ ถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเห็นว่าเป็นหัว USB Type C กับ Type A นะครับ รวมไปถึงเจ้าตัวเต้าเสียบ หลักๆ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แต่ก็ยังดีนะ อุตส่าห์ให้สายชาร์จกับตัว wall charge มานะ ซึ่งเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ IoT ส่วนใหญ่ไม่ให้แล้วนะครับ ส่วนของทางด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นลำโพง 2 อัน และมีโลโก้ Dolby Atmos อยู่ตรงหัวเห็นไหมและในขณะเดียวกันก็จะมีปุ่มนะครับเล็กๆ เป็นปุ่มเอาไว้สำหรับเปิดปิดครับ ส่วนทางข้างนี้นะครับก็จะพบว่าจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีรูนะครับสำหรับการคุยหรือการสนทนาอยู่ด้านบนอีกหนึ่งรู นอกจากนั้นก็จะมีช่องนะครับเล็กๆ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาจะมีเข็มจิ้มซิมนะครับเอามาให้ทำให้เราสามารถถอดออกมา แต่จะใส่ micro SD เท่านั้นครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เรียบ smooth สวยงามไปเลยนะครับ ตัวนี้ยังมีรูแจ็ค 3.5 มิลมาให้ เพื่อนๆที่ชอบใช้หูฟังแบบเสียบสายนะ ไม่ต้องไปซื้อหางหนูเสียบ หน้าจอของเขาเนี่ย bezel ค่อนข้างแคบนะครับ จะประมาณสักเกือบๆ1เซนนะครับ ส่วนกล้องด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเครื่องถ้าเรามองจากแนวนอนนั่นเองครับ ส่วนกล้องด้านหลังจะมี 1 ตัวเช่นเดียวกัน ก็เอาไว้แค่จดเลคเชอร์นู่นนี่นั่น แต่ไม่มีไฟ LED มาให้นะครับ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สี อันที่ 1 คือเป็นสี Graphite Grey ครับ สีมันจะออกมาเทาๆ เข้มๆ ด้านหลังจะเป็น glitter แบบ metallic แบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันสีนี้ที่คุณเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสี Mint Green นั่นเองครับ สีมันจะมีความ cyan อมฟ้าอมเขียว ส่วนสีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีที่มีชื่อว่า Lavender Purple สีออกชมพูม่วงอ่อนๆ สวยมาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็แนะนำสีเขียวนะ เพราะว่าสีดำก็จะดูแบบเรียบๆนิดนึง สเปคสำคัญของเขาเนี่ย display นะครับเป็นแบบ Eye Care นะครับที่ช่วยถนอมสายตานะครับ ตัวของขนาดหน้าจอของตัวนี้นะครับ จะรองรับอยู่ที่ 1920 คูณ 1200 พิกเซลนะครับ พร้อมหน้าจอที่เป็นแบบ Full High Def Plus ซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ที่ขนาด 11 นิ้ว เทียบเท่ากับจอโน้ตบุ๊กของพวกเครื่อง Mac อะไรพวกนี้เลย ตัวเม็ดสีหรือความอัดแน่นของเม็ดสีต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ 207 ppi ครับ ก็เป็นค่าของ PPI ที่ทำงานได้ดีนะครับ สีของเขานั้นรองรับได้สูงถึง 8 บิตเลยทีเดียวนะครับ ที่ 16.7 ล้านสี ตัวนี้รองรับ L1 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถดูตัวของ Netflix ที่เป็นแบบ HDR Plus อะไรพวกนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ สามารถปรับความสว่างได้สูงสุดถึง 400 nit ซึ่งก็จะมี ambient sensor นะครับทำให้มันปรับแสงอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ายืนตากแดดแรงมากๆ หน้าจออาจจะดูมืดลงไปนิดหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ยังมี refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นั่นเองครับ รวมไปถึงเรื่องของค่า sensitive นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 180 Hz นะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วครับ นอกจากนั้นนะครับ แบตเตอรี่ภายในจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ซึ่งมีความจุสูงถึง 8,000 มิลลิแอมป์นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบ fast charge นะครับที่ประมาณ 15 วัตต์ครับ จะมี Adaptive Sync นะครับทำให้มันสามารถรับพลังงานได้สูงถึงประมาณ 20 วัตต์นั่นเองครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมของ CPU นะครับที่ 6 นาโนเมตร Snapdragon รุ่น 680 นั่นเองครับ ให้ลำโพง 4 ตัวด้วยกันเลยนะครับ ด้วยระบบการปล่อยเสียงแบบ Dolby Atmos เพิ่มอรรถรสแล้วก็เสียงที่มี dynamic สูงมากๆครับ เขายังรองรับเรื่องของการใส่ Micro SD card สูงถึง1 TB สามารถหาซื้อมาใส่ได้ ตัวนี้จะมีการปลดล็อกนะครับแบบ AI Lock ด้วยใบหน้า หรือสแกนลายนิ้วมือได้นั่นเองครับ Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz ทั้งคู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธที่ 5.0 ครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ MIUI 8 14 นะครับของ Android 13 นั่นเองครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย Xiaomi มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้เราสามารถใช้งานกับ Xiaomi Hyper OS เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ตอนนี้เวอร์ชันของ Android ก็สามารถรองรับ Android 14 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กล้องหลังเนี่ยที่เราเห็นมีตัวเดียวตัวนี้จะเป็นกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลที่ f-stop 2.0 นะครับ การบันทึกวิดีโอนะครับด้วยกล้องหลังเนี่ยตั้งแต่ระบบ 1080p นะครับรวมไปถึงเจ้าตัว 720p อยู่ที่ 30 frame rate ต่อวินาทีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันกล้องหน้าที่เราเห็นซ่อนเล็กๆ อยู่บริเวณด้านบนจอตัวนี้จะเป็นกล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล อยู่ที่ f 2.2 นั่นเองครับ ถ่ายได้แค่ 1080p 30 เฟรมต่อวินาที กับ 720 เฟรม 30 เฟรมต่อวินาทีได้เช่นเดียวกัน เครื่องเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 155.53 มิลลิเมตรคูณด้วย 167.08 มิลลิเมตรส่วนความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 7.36 มิลลิเมตรซึ่งจะพบว่าตัวเครื่องเนี่ยไซส์ค่อนข้างจะกำลังดีด้วยซ้ำน้ำหนักของเขาอยู่เพียง 478 กรัมนะครับส่วนสุดท้ายก็คือปากกานั่นเองครับหลายคนจะเห็นว่าเจ้าตัวที่เป็น Xiaomi Pad 6 เนี่ยมันจะมีปากกาใช่ไหมครับของทาง Xiaomi แต่เจ้าตัวนี้จะใช้ปากกาของ Xiaomi ตัวนั้นไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนแต่กลับสามารถใช้งานกับปากกาที่เป็น Third Party หรือปากกาจีนแดงนั่นเองนะสามารถมาใช้งานได้ในขณะเดียวกันเมาส์ปากกาที่ต่อ Type C ตัวนี้ก็รองรับใช้ได้พอเอาเมาส์ปากกามาใช้ก็สามารถใช้เมาส์ปากกาแทนนะครับสามารถใช้ได้ถ้าเป็นเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับเจ้าตัวนี้ต้องไปใช้คีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธธรรมดาถึงจะพอใช้งานได้แต่จะใช้ได้กับพวกรุ่นที่เป็นของเทียบอันนี้ต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของการใช้งานนะครับคราวนี้เราจะเห็นว่าพอเรากดปุ่มเปิดปุ๊บมันเด้งขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันการลากลูกศรขึ้นเข้าสู่โหมดการใช้งานได้อย่างดีไม่มีค้างไม่มีแบบ delay นะโลโก้ไอคอนขึ้นมาครบหมดในเรื่องของการ smooth ของหน้าจอนะครับจะเห็นว่ามันวิ่ง smooth เป็นเฟรมสวยงามนะครับจอเนี่ยไม่ว่าจะมองด้านข้างด้านตรงด้านข้างด้านล่าง มันจะเห็นแสงเท่ากันทีนี้เวลาเราดูอย่างพวกภาพถ่ายหรือคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะพบว่า มันสามารถ present ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับดูอย่างตัวอย่างของการแสดงภาพนะครับอย่างภาพนี้จะเห็นว่าเป็นการถ่ายภาพที่มีทั้งส่วนที่มันมืดแล้วก็ส่วนสว่างเนี่ยเราก็จะพบว่าแสงสีของมันนั้นนะนำเสนอออกมาได้มิติดีโทนดีนะครับอันนี้ออกมาสีสันใช้ได้เลยคมชัดรายละเอียดดีมากๆนะครับตัวนี้เปิด400 nit แล้วนะแต่ว่าในสตูดิโอของเราเนี่ยเซตไฟสตูดิโอค่อนข้างแรงนะครับก็จะเห็นว่ามันก็ยังอ่านออกมาดูออกมาได้อยู่ในเกณฑ์สบายตาไม่แสบตาจนเกินไปถ้ามาดูในส่วนของการ flip หน้าจอนี่เห็นไหม flip หน้าจอพอเราจะเห็นว่าพอเมื่อเราตะแคงมามันจะยังไม่ flip ทันทีนะมันจะมีความหน่วงไว้ให้หน่อย แต่ไม่มีกระตุกนะ smooth ลื่นอย่างในส่วนของส่วนมืดส่วนสว่างเนี่ยถ้าเป็นตัวหน้าจอที่คุณภาพไม่ดีเนาะมันก็จะมีความวาวๆของส่วนสว่างหรือสีขาวบริเวณใบหน้ากับฉากหลังที่มันไม่ดำสนิทเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยรองรับการดูวิดีโอแบบ L1 นะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องของระบบ HDR10+ อะไรประมาณนี้ทำให้สามารถถ่ายทอดสีสันส่วนดำส่วนสว่างส่วนขาวเนี่ยได้เป็นธรรมชาติเหมาะสมมากๆนั่นเองครับในขณะเดียวกันเอามือกดที่หน้าจอเนี่ยก็ sensitive ดีมากแล้วก็ไม่มีอาการเกิดเป็นคลื่นน้ำเล็กๆบุ๋มๆเหมือนหน้าจอโน้ตบุ๊กอะไอ้พวกนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างของวิดีโอแล้วกันเนาะ นี่เห็นไหม เสียงดังนะเสียงดังมากๆใครเอาไปดูหนังฟังเพลงดู entertain ดูพอดแคสต์นะครับชอบดู YouTube ชอบดู Netflix ดังเหลือเฟือถ้าเกิดใครมีในเรื่องของตัว media ที่เสียงมันไม่ดังมากไอ้ตัวนี้ก็ยังสามารถเพิ่มให้มันดังได้เพราะมันมีลำโพงทั้ง4ตัวนั่นเองภาพเนี่ยออกมาสวยงามคมชัดดูแล้วเต็มตาสุดๆไปเลยอันนี้ชอบมากสำหรับใครที่เอาไปใช้งานกับพวกช้อปปิ้งออนไลน์นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้แอปของ Shopee นะครับก็จะเห็นว่าดูเต็มจอแนวตั้งสบายมากแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูเป็นแนวนอนใช่ไหมครับมันจะออกมาเป็นทรงนี้ นี่จะเห็นว่าถ้าเราเลือกแบบที่เป็นแนวนอนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอนะครับเพียงแค่หน้าจอเดียวแบบนี้ตรงกลางซ้ายขวาจะเป็นแถบเปล่าๆเนี่ยนะครับสมมติถ้าเกิดเราเลื่อนไปแล้วเราต้องการดูสินค้าสักอย่างหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการจะดูสินค้าที่เป็นเสื้อตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอด้านข้างแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆสามารถดูรายการของสินค้าทางด้านจอด้านข้างอันนี้สะดวกมากๆเลยนะในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้โดยพื้นฐานก็ไม่ต่างอะไรกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเลยนะถ้าใครจะไปเล่นเกมที่ frame rate หนักๆกราฟิกหนักๆก็จะปรับตั้งได้ระดับกลางๆครับจะปรับสูงสุดไม่ได้เพราะว่าตัวของ Snapdragon 680 กับตัว RAM ตัว ROM ที่เขามีมาให้ยังไม่เพียงพอนั่นเองครับรวมไปถึงการ์ดจอ Adreno ของเขาก็เช่นเดียวกัน คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวเคสนะครับเนี่ยผมสั่งซื้อมาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่กี่ร้อยพอเมื่อเราเอาตัวเครื่องนะครับใส่เข้าไปกับเคสเหล่านี้ นี่เขาจะเจาะช่องนะให้กล้องมันออกมาแบบนี้เลยเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ขึ้นมาแบบนี้เลยครับเมื่อใส่แล้วน้ำหนักก็จะหนักขึ้นเล็กน้อยแต่ cover ตัวนี้มันจะช่วยป้องกันหน้าจอแล้วเวลาเราปิด cover ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวตัดสัญญาณภาพหน้าจอด้วยนะอันนี้ดีแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยติดฟิล์มกันรอยหน้าจอเพิ่มสักหน่อยก็ดีนะครับเพราะเนื่องจากเครื่องมีขนาดใหญ่มากแหวนหรืออะไรต่างๆไปจับโดนมันอาจจะเกิดรอยขีดข่วนได้เพราะฉะนั้นการที่มีฟิล์มกันรอยก็จะดีกว่านั่นเองครับ คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว Redmi Pad SE ตัวนี้กันดีกว่าครับข้อดีข้อที่1ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือราคามันสมเหตุสมผลแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอันนี้ให้เต็ม10เลยครับอันที่2ครับก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้งานที่ smooth แล้วก็ลื่นไหลสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปตัวนี้ก็ happy มากๆเลยครับโดยรวมๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้รู้สึกติดขัดใดๆนะครับถัดมาครับในเรื่องของลำโพงนั่นเองครับลำโพง4ตัวนี่บอกโอ้โหแจ่มแมวมากๆนะครับแล้วยังมาด้วยกับ Dolby Atmos ซึ่งมันทำให้เสียงมันยกระดับของ Dynamic เสียงได้ดีขึ้นไปอีกครับถัดมาครับเป็นเรื่องของสีสันหน้าจอนะครับกับ IPS ตัวนี้ 16.7 ล้านสีซึ่งให้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ก็เรียกว่าดูหนังฟังเพลงอ่านตัวหนังสือพิมพ์ตอบเมลเนี่ยไม่ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับในเรื่องของความตรงของเฉดสีทั้งสีดำสีขาว แล้วก็สีเทาเนี่ยตัวนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับยิ่งผมเป็นช่างภาพด้วยเนี่ยเรื่องนี้ซีเรียสมากแล้วพอดูจากภาพที่ขึ้นจากหน้าจอแล้วโอ้โหรู้สึกมันดีมากๆรู้สึกเลยครับว่าจอมันสวยเกินราคาไปแล้วครับคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของจุดด้อยของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับก็คือมันใส่ซิมการ์ดไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกนะครับแต่หมายถึงเรื่องของการใช้เน็ตซิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นบางทีต้องใช้วิธีหา Wi-Fi หรือแชร์ Hotspot จากโทรศัพท์มือถือถัดมานะครับอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียของเขานั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าเครื่องรุ่นนี้ถ้าเกิดกรณีใครต้องการจะใช้ปากกาของทางมี่นะครับหรือถ้าเกิดใครต้องการจะใช้คีย์บอร์ดบลูทูธไร้สายที่เป็นชุด original ของทาง Xiaomi ตัวนี้ไม่รองรับทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใช้กับ Third Party แบบ Quality ไม่ต้องไปซีเรียสมากขอให้แค่พอมีใช้ตัวนี้เหลือเฟือครับใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาครับโดยรวมๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ในไทยมานานแล้วมีส่วนให้บริการในการซ่อมหลังการขายเนี่ยตัวนี้มีครบครันนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าในราคานี้ซื้อเลยครับคุ้มชิบเป่งแล้วครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เครื่องละหมื่นเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีนะครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีนะครับกับชาว HYPER PIXEL ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมแน่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามใช่ไหมล่ะกดติดตามกด Subscribe ให้เราหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าส่วนใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ description ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับยังไงซื้อของก็ดูให้ดีเห็นราคาถูกๆผิดปกติเช็คก่อนนะครับเผื่ออาจจะเป็นเจ้าที่หลอกลวงก็ได้ต้องระมัดระวังนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ
HYPER PIXEL